โอ้โหจีโน่แต่งตัวแบบโก้มากเลยอ่ะสาวหลงสุดๆ
ธรรมดาฮะผมเห็นนะช่วงนี้วัยรุ่น UK ก็แต่งตัว feel เนี้ยฮะ
UK
ยุโรปฮะ
อ๋อ เราถามได้ไหมว่า เสื้อผ้าใส่ยี่ห้ออะไรหรอ
เสื้อที่ Burberry ฮะ
ว้าว
เนคไท Paul Smith
อ้าว
กางเกงซ้ายของ Saint Laurent ฮะ รองเท้าคัชชูนี่รู้สึกว่า Versace ฮะ
อ๋อตุ้มหูแล้วค่ะตุ้มหู
ต้มหูฮะต้มหู Swarovski ฮะ
อ๋อหมวกคะ
หมวกนี่รู้สึกว่าจะเป็นของ Prada
ตายแล้ว
ผมซื้อจากพาต้ามานะ หมวกผมซื้อพาต้า
หัวเราะเลยครับคุณแจ้ง
เปล่าค่ะเปล่า
เชิญทานอาหารก่อนได้เลยนะฮะ
โอ้โหน่ากินมากจีโน่อันนี้จีโน่สั่งมาจากร้านไหนอ่ะ
อันนี้เป็นคู่แข่งของร้านเจริญแกงฮะ
ฮะ
อันนี้ร้านเจริญพรนะเจริญพรนะ
โอ้
ร้านนี้เขาเป็นคอนเซ็ปต์ห้างมิชลิน4 ปีซ้อนเลยเป็นพระเณรหลวงพ่ออะไรเงี้ยเป็นเปิดร้านอาหาร
เจริญพ
พอออกจากร้านก็จะเจริญพรอะไรเงี้ย
ร เดี๋ยวนะแต่นี่อะไรอ่ะเทียนวัดนี่นี่ไปขโมยเทียนมาจากวัดเหรอจีโน่
เฮ้ย คุณอันนี้เป็นเทียนกับเชิงเทียนวินเทจอิตาลี
โอ
อัน้นี้สายแคมป์ก็จะรู้กันนะ
แคมป์ไหนที่ แคมป์ไหนกูเอามาทางสังฆทาน
ผมมา
อะไรคะเป็นอะไรคะจีโน่
พอดีว่าผมเพิ่งฝังเพชรไว้ของเกงในฮะมันน่าจะบาด เงินมันเหลือนะฮะ เงินมันเหลือฮะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ร้อนมากเลยอากาศที่นี่ เฮ้ย นี่คุณหัวเราะอะไรผมเนี่ย
ทองใหญ่มากจีโน่
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่คุณไม่ได้เป็นพวกทอง5 บาททำเยาวราชอะไรปกติคนใส่ไม่ใช่
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ยังไงคะอธิบายหน่อย
อันนี้ทอง 3K นะซื้อแต่แถมแบตเตอรี่ด้วย